สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องทำกินในถิ่นเรา เดี๋ยวคืนนี้จะพามาปัดดอกทุเรียนนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้ว เพราะคลิปที่แล้วมาดอกมันยังตุมๆอยู่ ตอนนี้ดอกเริ่มบานแล้ว เพราะเมื่อคืนก็บานนิดหน่อยก็ปัดไปรอบแล้ว คืนนี้คืนที่สอง ไปเลยครับ ไปปัดกัน เดี๋ยวจะปัดให้ดูครับ นี่นะครับ คืนนี้จะบานเยอะหน่อย มันก็โดนฝนไป ที่รวงก็มี นี่เราปัดก็จะมาช่วยเป็นการช่วยผสมเกสรนะครับ ให้เกสร ตัวผู้กระทบกับเกสรตัวเมีย นี่ครับ อันนี้คือ ข้างๆนี่คือเกสรตัวผู้นะครับ เนี่ย อันนี้คือเกสรตัวเมีย เกสรตัวเมียตัวผู้จะอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยก็จะเลี้ยวหากัน แต่บางทีก็จะไม่ถึงไงเราก็ต้องช่วยปัด วิธีการปัดของผมก็ง่ายๆครับนี่ครับ ปัดนี้ทิ้ง ด้านนี้ทิ้งแล้วก็ ด้านนี้ แล้วก็แค่นี้แค่นี้เองครับ ไม่ต้องอะไรมาก ปัดง่ายๆครับ เป็นการช่วยผสมเกสรอีกอย่างหนึ่งเพราะกลางคืนจะไม่มีแมลงช่วย เพราะว่าดอกทุเรียนเขาจะบานกลางคืน กลางวันจะไม่บานกลางวันก็จะมีแย้มนิดๆ อันไหนร่วงก็ร่วงไป คือไม่แข็งแรงเพราะโดนฝนมา3 วันติดเลยเนี่ย ดอกหอมฟุ้งเลย ไม่มีแมลงสักตัว ถ้ากลางวันก็อาจจะมีผึ้งมาช่วยผสม แต่ที่นี่ดอกก็ไม่บาน เดี๋ยว สูงๆแล้วก็ จะต่อดำมาหน่อยครับนี่ครับเราเตรียม ท่อ PVC มาต่อ เป็นทุเรียนใหม่นะครับ ทุเรียน3 ปีครึ่ง มันก็ยังต้นไม่สูง เนี่ย แล้วก็ ต่อดำช่วยหน่อย ปัด4 ทีครับช่อหนึ่งก็4 มุมเลย นี่ครับ ซับมันนี่หน่อย เนี่ยถ้าเราปัดไปแล้วมันก็จะมี เกสรมันจะมาติดตรงเนี้ย ติดที่ไม้ฝาดเนี่ยรูปดูจะลื่นๆเลยอะ พอเราไปปัดดอกอื่นมันก็จะไปติดกันไปโดนไอ้เกสร ตัวเมียก็จะช่วยติดง่ายขึ้น นี่ฮะที่ออกมาก่อนแล้วเนี่ยที่ปัดไปแล้ว นี่ครับก็อันนี้ก็จะเริ่มเป็นลูกแล้วนะครับเนี่ย หลังจากที่ดอกแก่ร่วงไปแล้วเนี่ย อันนี้ถอดได้เนี่ย ร่วงไปแล้วก็จะเริ่มจะมีเป็นลูกแล้ว อันต้นนี้จะสองรุ่นครับเนี่ยฮะ อันนี้เขาเรียก พอ ดอกบานแล้วอันนี้คือเป็นหางแย้แล้วแบบนี้เขาเรียกหางแย้ ยังกำลังเริ่มขึ้นลูก ไปครับเดี๋ยวเราปัดต่อไป คืนนี้น่าจะคาดว่าน่าจะดึก ตอนนี้เสร็จเรียบร้อย ตอนนี้เพิ่งก็จะเริ่มบานนะครับ เพราะว่าแต่ละต้นจะบานไม่พร้อมกัน ตัวนี้ยังอยู่เยอะที่ยังไม่บาน คาดว่าน่าจะปัดได้อีกหลายวัน ต่อไม้หน่อย โอ้ข้างบนถึงไหม ไม่ถึงก็ต่ออีกชั้นหนึ่ง ตัวนี้ยังบานน้อยแต่ดอกเยอะดอกสวย ที่ยังไม่บานเลยก็มีนะครับนี่ อย่างต้นเนี้ย ต้นนี้ยังไม่บานเลยสักดอก แต่ก็ใกล้แล้วนี่เริ่มมีแย้มแล้วพรุ่งนี้น่าคาดว่าน่าจะมี คือพรุ่งนี้น่าจะมีบานมั้ง ดอกกำลังสวยเลย เนี่ยเริ่มแล้ว โดนฝน3 วันติด นึกว่าจะร่วงหมดแล้วแต่ที่ร่วงไปก็มีแต่ ไม่เยอะเท่าไหร่พอได้อยู่ นี่ก็ต้นสุดท้ายแล้วครับต้นสุดท้ายแล้วครับค่ำคืนนี้ ต้นนี้ก็จะร่วงไปเยอะหน่อย ต้นนี้ก็บานเยอะแล้วเนี่ย นี่บานไปเยอะแล้วเนี่ยนี่ อันนี้ปัดร่วงไปแล้วเนี่ยดอกร่วงไป ดอกหมวกร่วงไปแล้วก็เป็นหางแย่เยอะแล้ว เนี่ย หลุดทิ้งได้เลย ที่ร่วงไปก็เยอะ นี่ครับนี่เป็นหางแย่ใหม่ๆเลยเนี่ย อันนี้ก็กำลังเลย อันนี้ก็จะ พอเป็นหางแย่แบบนี้แล้วครับอันนี้ก็จะมาขึ้นลูกแบบนี้เนี่ย อันนี้เป็นลูกแล้วนะครับนี่ครับ ถ้าขนาดนี้แล้วก็อีกประมาณ100 วันก็คงจะตัดได้แล้วเนี่ย ไม่น่าเกิน100 วัน สำหรับปัดดอกค่ำคืนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับ